สวัสดี FC บ้านผอทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมไก่บ้านผอกันครับ ในตอนเย็นๆกัน ไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วนะครับ ก็มีไก่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะไก่รุ่นไก่หนุ่มๆนะครับ ขึ้นมาอีกเยอะเลย เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่ชื่นชอบไก่ของบ้านผอนะครับบางคนก็เอาไปเลี้ยงทำชนบ้างทำสายบ้างนะครับ ก็เราจะซื้อขายกันในกลุ่มไลน์นะครับ ใครที่เป็น FC บ้านผอก็จะรู้กันดีนะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์บ้านผอกันครับ ส่วนที่FC คนใหม่ๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ ทักถามกันได้ ไก่เยอะเลยนะครับเจ้าเยเหลืองนะครับ ก็ยังทำหน้าที่พ่อพันธุ์หลักของเราแม่ไก่สวยๆก็ยังพอมีนะครับ ไก่เล็กเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ ขึ้นมา ไก่รุ่นก็เยอะนะครับ ไก่รุ่นสวยๆเลยนะครับ ก็ถ่ายให้ดูบางส่วนนะครับว่ารุ่นที่สู้ไก่แล้วก็ขังเอาไว้แล้วนะครับสำหรับแบ่ง FC นะครับที่ทักถามกันนะครับ ไก่รุ่นแบ่งไหมไก่รุ่นก็แบ่งอยู่นะครับ ก็ทักถามกันได้นะครับ ชื่นชอบตัวไหนนะครับหรือเข้ามาชมให้กำลังใจกันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเจ้าเยียขาวนะครับเจ้าเยียขาว ตัวนี้ตัวหนึ่งครับเยียเหลืองสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ดาราประจำซุ้มบ้านผอ.เลยนะครับ ใครเข้ามาก็จะมา ขออุ้มดูตัวนี้กันทุกคนเลยนะครับ สวยตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ผมจะปักลิงก์ ไลน์บ้านผอ.เอาไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวปักหมุดทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะครับ ขอบคุณ FC ใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะชมกันไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ